สบายดีทุกคนวันนี้แมเปิ้ลจะมาผาเห็ดสาะเป่าใส่ถั่วดำนุ่มๆแซฟๆแบบนุ่มขาวฟูแบบนี้เลยบอกละเอียดทุกขั้นตอนแบบจับมือใส่หับห้องว่าเบิ่งจบเห็ดเป็นทันทีแป้งส่วนที่หนึ่งสามหกรัมน้ำอุ่นร้อยแปมิลลิตร น้ำตาลทรายขาว3ามบวงเกง่งยีตผงหนึ่งบวงแกง่งกาเกี่ยมส่วนผสม,มของแป้งส่วนทำอิดแล้วเฮาจะเอากีตและน้ำตาลมาผสม,มใส่กันหลังจากนั้นให้เฮาใส่น้ำอุ่นลงไปน้ำอุน่นอุ่นประมาณ40 50หาหองศา คนให้น้ำตาลแล้วคายยีตเข้ากันหลังจากนั้นแพกไว้เพราะว่าต้องการความอุ่นฮ็ดไหยยีตขึ้นฟูไว้เวลายีตเห็ดเว้จะเป็นฟอร์ดขึ้นหลายๆแบบนี้ถือว่าได้แล้วเนาะไม่เปิป้ลปลุกยีตสิบนาทีหลังจากนั้นให้มาหอนแป้งเขาหอนเพื่อให้แป้งมันขึ้นฟูได้ดีเดอ้อหอนหนึ่งครั้ง หลังจากฮอนแล้วเฮาจะเอาบวงเห็ดให้แป้งเป็นฮูทั้งกลางเพื่อเขาจะถอกน้ำยีดที่ว่าเขาปลูกไว้หันลงไปเฮาจะถอกยีดลงบอลฮูที่ว่าเขาเห็ดปะไว้เนาะหรือว่าผงที่เขาเห็ดปะไว้ทั้งหมดหลังจากนั้นให้ล้างมือสะอาดก่อนที่จะคนแป้งเฮาจะคุณสาวพลอยแป้งเข้ากันแล้วก็จะเริ่มนวดอยู่ในซ้มนวดไปให้แป้งมันจับกันเป็นก้อน หลังจากที่ว่าเขานวดไปเรื่อยๆเนอะเมื่อแป้งจับกันเป็นก้อนดีแล้วนะเขาจึงเอามาเปลี่ยนนวดในนาโตเพราะว่าเขานวดอยู่สามมันบได้แห้งเนาะมันจะหนให้เนียนซาะนะเขาจะมานวดอยู่นาโตต่อทําอิดเนาะเวลาเขานวดทําอิดมันรู้สึกว่ามันฝืดฝืดมือแสดงว่ายิ่งพันได้เถื่อนเนาะแล้วมันก็นจะบทันเนียนเถื่อนะ เขาจะนวดไปจนแป้งนะฮู้สึกว่านุ่มมือ,อนวดไปได้ง่ายบวฝืดมือนะนุ่มมือแล้วกะ็แป้งของเขาันจะมีความเนียนขึ้นแสดงว่าแป้งหันได้แล้วเนาะแป้งลักษณะที่ได้จะเนียนแบบนี้แล้วกะเวลาเขาจิ้มไปแบบจิ้มได้ง่ายเลยเนาะนุ่มๆเลยหลังจากนั้นเขาก็จะมาคึงให้มันเนียน แล้วเขาจะหาแนวห่ออาหารแพกใส่ซ้ำหันไว้ถ้าบโบเมียนก็แพกก็เอาผ้าขบังนะจุ่มน้ําแล้วก็ห่อไว้ประมาณสองสมงให้มันขึ้นฟูเนาะอันนี้แป้งกับบบดแดงที่ไม่เปิ้ลไซในมือนีเอ้เ้อร์นาตาเป็นแบบนี้หลังจากมันขึ้นฟูเป็นสองเท่าแล้วเขาก็จะมากวดว่า,าได้บรหรือบบได นี่เวลาแป้งทีว่าหมักได้เฮาจิ้มลงไปนะแป้งจะบอกเด้งกลับมาคืนจะลุบลงไปเลยหลังจากนั้นให้เฮาเทแป้งส่วนที่สองลงไปเนาะเป็นแป้งกับบอแดงคือ 9, เกห่า150กรัมเฮาจะฮอนใส่กับแป้งหมักข,ของเฮาทำอิดเลยหลังจากนั้นก็จะใส่ผงฟูอยู่หนึ่งบวงแกงและตามด้วยเกลือหนึ่งบวงกาแฟลงไป ตามด้วยน้ำตาลรายมาน,นินเมเปิลไซน้ำตาลรายอยู่ 100, ร้อยสากล้ำพะว่าเหตุเป็นสาาเปาไซหวานถ้าใส่เค็มต้องลดน้ำตาลลงแล้วก็จะมีเนยขาวอยู่ห้าสิบกรัมเนยขาวนี่ถ้าเขาบ่มีสซนามันพืชแทนได้และจะมีน้ำเย็นที่ว่าเย็นอิลี่เนาะซาว ML หรือว่าซาวมิลลิลิตรหลังจากนั้นเขาก็จะนวดแป้งใส่ซ้ำอีกเคร่องหนึ่งพอจับกันเขาก็จะมานวดหนาโต๊ะ เวลานวดไห้เฮาใส้องมือในการนวดบอไห้ไซ้นิ้วมือแบบขั้นขั้นเนาะแบบนี้นะมันจะเห็นไห้แป้งหนีน,นข่าแล้วก็บโบเนียนไว้ให้เฮาใซอองมือนวดยู่ออกไปแล้วดึงเข้ามายู่ออกไปแล้วดึงเข้ามาแบบนี้ไปเรื่อยๆจนแป้งของเฮาเข่ากันและเนียนดีเวลาแป้งได้เนาะมันจะเนียนแล้วกับบติดมือเฮา นวดไปเรื่อยๆเมเป,ปิลใส้เวลานวดอยู่ประมาณซาวนาทีจึงค่อยวานเนียนดีเนะนี้เนาะหลังจากเนียนดีได้ทีแล้วนุ่มแล้วเขาก็จะมาปะใส่สามเก่าของเขาแล้วจะใส่ก็แพกอาหารเองเนาะแพกปะไว้อยู่เมื่อนี่อากาศค่อนข้างเย็นเนาะส่งสมงที่แมเป,ปิ้ลปะแต่ว่ามันขึ้นน้ำอากาศของไผ่ลาวเด้อ อันท่องทีไผ่ลาวเนาะถ้าอากาศห้อนนะเฮากับบอดต้องปะไว้ดนถ้าอากาศเย็นก็อาจจะได้ปะหลายก็ส่งสมุงไงเฮาเบิงแป้งหันเอาเด้อ่าแป้งหันขึ้นเป็นส่งเท่าแบบนี้แล้วเนาะแม่เปิ้นหันจะเอามาแบงหิดเป็นก้อนก้อนจะแบงได้เห็นบอถ้าแป้งได้นะเวลาเฮาจิ้มลงไปมันจะบอเด้งกลับมาคืนจะยุบลงไปเลย เขาจะอ,าออกจากซามมาเพื่อจะมาแบ่งสาะเปาของเขามืัอนี้ไม่เปิลเฮดก้อนใหญ่เนาะจะอ่นเฮดสาะเป่านะก้อนละห้าสิบห้กรมัมก่อนจะแบงนะเขาจะนวดไลาอากาศออกไปนวดเพื่ออย่างหนึ่ง่ให้มีกินยิดหุ่นแห้งเกินไปแล้วส่งมาสารเปาของเขาหันจึงเนียนดีเวลามันขึ้นฟูมันจึงบบเป็นหูอากาศนะนะ สำคัญเด้อเขาต้องนวดล่อากาศหลังจากนวดแล้วแล้วเขาก็มาสั่งน้ำหนักแล้วแต่เด้อถ้าผูดใดมากเฮ็ดก้อนน้อยกับบอเิเวณฮอนฮา้5อาจจะเป็น65 35หรือ55คือแมเปิลก็กได้เนาะหลังจากนั้นให้เขาปีนก้อนแป้งะนะป้นทั้งหน้าลงไปแล้วก็คึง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 ,คงห้เพ่นมนมน แบบนี้เนาะคึ้งให้เนียนเวลาพ่นขื้นฟูมันจึงเนียนเด้อเห็ดจังซี่เนาะไปจนเบิดปีนปีนปีน,ปนลงไปลุมแล้วกะเอามือเฮานะคึ้งคึ้งคึ้ง,ง,งให้พ่นเป็นวงมลแล้วใส่ก็แพกแพกอีกข้างหนึ่งเนาะไม่เปิ้ลหนันไส้เวลาในการโดแป้งนี่นะป้ายพันขื้นฟูนีเนน่เนาะสำหรับตันนี้ก็ประมาณเกือบสองสัปโมง่นไหน ในเวลาพ่นขึ้นแล้วพ่นจะขึ้นไปสนทงเทาแบบนี้ถือว่าใสได้แล้วพร้อมที่จะมาห่อใสผพะถาดก็ต้องหอยแป้งแล้วก็ต่อน,นั้นขึ้นฟูเขาก็จะหอยแป้งหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็หอยเสน่าตโตพร้อมเพื่อวา่าเวลาเฮาคึ้งเฮาขึ้นหูพะนะมันจึงบต่ติดเดอเฮาเอาใสใสแล้วก็พับ วิธีการพับเมเปิลหันเห็ดวิดีโอแยกออกมาต่างหากแล้วเนาะเขาสามารถไปเบิ่งได้อันเขาก็จะพับแบบคือพับเจียเนาะเอาเบื้องขวาส่วนไปเบื้องซ้ายส่วนกลับแบบนี้เด้อพับไปคือพับเจี้ยเนาะพับทุบเข้าพับทุบเข้าไปจนเบิดลก็ค่อยๆเห็ดไปเนาะมันหักสิเป็นเด้อทุกคน ตอนทำอีกกับเห็ดบงงามดแดอะไรเนาะเวลาเห็ดไปโดนๆดนไปเฮาลื่มันหักจะงามเองหลังจากพับทบแล้วจนสุดแล้วบันนี้เขาจะมาพับอีกหอบหนึ่งเนาะบีบอีกหอบหนึ่งเพื่อว่าเวลาสลัเปาขื้นฟูขนาดเพิ่นจึงโบแตกขนเอาเห็ดบนแนนบีบบนแนนนะมันมักแตกได้ทั้งกลางนี่นะสำคัญเนาะต้องบีบให้แน่นๆเฮาลียงแล้วแน่นแล้วแม่เปิ้ลจะมาบีบเนาะเอามือหัน ครึงคึงทางก้นให้เพิ่นยาวออกนะอันก้นก้อนสลัเปาค่ะนะให้เพิ่นแบบลักษณะยาวตั้งขึ้นเนาะเวลาสละเปาขึ้นฟูหัหนเพิ่นจึงโปเป๋อเราจะเอามือครึงคึงให้เพิ่นแบบแหลมยาวออกนะแล้วก็มาบ,บีบบีบท้งเทิงเพื่อเพ่ให้เวลามันขึ้นฟูมันจึงโปเตะเนาะได้แล้วแบบนี้เราก็จะเอาเจียไข่เนาะ หรือว่าเจเอีก็ได้ถ้าไพ่บ,บมีนะมาตัดแล้วก็หองก้นสระเปาเพราะว่าบ่ห้มันติดซึ้งเวลาเฮาหนึ่งนเนาะแล้วไม่เปิ้ลจะมาหอให้เบิร์อีกเท่ที่สองเนาะเดี๋ยวเขาคอยๆพับไปแบบนี้นะเอาอันดิวโป,โปเฮายูเข่าแบบนี้เนาะดิวซี่เฮาจับไว้ยูเข้าพับแบบนี้ไปจนเบิร์ พับไปเรื่อยๆพับไปเรื่อยๆเนาะพยายามาแต่ละกีบให้มันเท่ากันเนาะเวลาเขาเห็ดออกมามันจึงพยายามยื้วไปฮอดนี่แล้วเฮาบิดบิดมือหน่อยนึงเนาะบิดมือหน่อยนึงเพื่อให้มันจุบบิดแล้วก็จับกีบจับจับจับทั้งเทงอะนะจับอีกฮอบหนึ่งบีบจับกับบีบเข่าเวลาสาะเปาขึ้นฟูเนาะเพิ่นจึงโปแเต หลังจากได้แล้วเขาก็เอามือครึ่งคึงบนก้สลัเป่าเนาะให้เพื่อนนั่นตั้งขึ้นะนะคือเกาเนาะหลังจากนั้นแ,แล้วเขาก็จะเอาเจไข่หรือว่าเเอซีก็ได้เนาะมาหองก้นสลัเป่านาะเวลาเขาหนึ่งเพื่นจะบติซึ้งเนาะ เมื่อกี้นี่มันเมเปิลสาธิตรสลาเปาแบบใส่เข็มเฮาพับแบบนั้นต่อมานี่แมนเมเปิลจะมาสาธีเทสลาเปาเป็นหูหมีเพื่อเอาใจลูกๆของเฮาเนะกระแป้งของเมเปิลมันนี่กระแทห้าสิบห้ากรัมคือเกาเดอแป้งสาลาเปาแล้วก็เฮาก็ผับคืนเฮาพับสาลาเปาใส่หมูเหมือนเ่อหี้นี่เหาะ เขาจะพับอันทุบทุบทุบ,บเข้าไปคือสระเปาธรรมดาทั่วไปเนาะหลังจากจําแล้วให้เขาอันบีบบีบให้แน,น่นคือเกาบีเพราะว่าถ้าว่าเขาบีบบนแน่นนะเขาจะปีนลงเลยเนาะใส่เพื่อนจะเปรดออกทั้งรุมเอ้อนี่เขาบีบแน่นๆแล้วเขาจะมาคึ้งคึ้งคึ้งอยู่หนาโต๊ะให้เพื่อนเป็นวงมลให้มนเท่าไหร่แห้งดีเนาะแล้วกับไม่เปิ้ลจะเฮ็ดแป้งมาเป็นสามก้อน อันก้อนทําอิดเอาไงได่เป็นส่วนด่างของหมีเนาะและอีกสองก้อนทนาเป็นส่วนหูของหมีแล้วแต่จินตนาการของไผรเลาเดอบางคนอาจจะปั้นงามกว่านี้ก็มนีเนาะทําอิดจะเห็ดเป็นแบบหมีขาวโคนล้มเนื้อนะแต่ปั้นไปปั้นมาได้เป็นหมีโคนบ้านเนาโดยแล้วแต่เดอ้อจินตนาการเนาะ อันแมปเปิลปั้นวงมุ์แล้วก็จะเอามือกดๆ,ๆให้เป็นแบบเคืองวงมุ์เป็นหุ้มหูมีฮะเนาะแบบนี้แล้วหลังจากนั้นในเขาใส่สีดำสีที่ว่าใส้กับอาหารเด้อท้าเป็นหูปตาแล้วก็จ้ำเป็นดังหน่อยหนึ่งแล้วๆมีแมปเปิลจะปะไว้ให้ขึ้นฟูปเป็นสองเท่าเนาะประมาณหนึ่งสมมงหาหนึ่งสมงเคืงเด้อ หลังจากขึ้นฟูแล้วเขาจึงคอยมันหนึ่งได้สำคัญต้องให้ขึ้นฟูบัตรซัลปเปาของเขานะ่ะจะบนนุ่มบฟุฟูขาวเดอ้อสำคัญอยู่จุดนี้น้ำสาสลปเปาที่จะใส่หนึ่งต้องเป็นน้ำฟดๆใส่ไฟแหงแล้วใส่น้ำส้มสายซูล,ลงไปในน้ำสาสลเปลานาะน้ำหนึ่งเนาะเพื่อเห็นให้สลรเปาของเขา ขาวดีอันนี้มันเข็ดหลับเดอ้อแต่และเะทือทิจะหนึ่งขนาใ้ใส่น้ําสูมสายซูล,ลงไปในน้ำหนึ่งประมาณหนึ่งบวงแกงแล้วฮาจะหนึ่งสาระเปาเมเปิ้ลหนึ่งสาระเปาซาวนาทีเนะาะถ้าก้อนน้อยก็นี่ก็สิบห้านาทีก็ได้แล้วเนาะขึ้นกับก้อนเดอ้อหลังจากครบเวลาก็จะหนาตาแบบนี้เลยน้องตุ้ยๆขาวๆนวเนนี่เลย <c oughs> มีข่าวก็ซืออยู่บ่ทุกคน <c oughs> โดยแล้วแล้วเนาะสาะเป่าหน้าตาแบบนี้เลยสามารถเฮ็ดไว้กินในครัวเฮือนหรือว่าเฮ็ดซื้อเฮ็ดขายได้เลยเนาะลงองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเดอถ้ทายังของคาบอนไดนนะทักเข้ามาถามแมเปิลได้เนาะแมเปิ้ลยินดีตอบคำถามทุกทานตั้งใจยังให้ทุกคนเฮ็ดได้เฮ็ดเป็นเนาะว่าจะเฮ็ดกินในครัวเฮือนหรือว่าอเอาไปเฮ็ดซื้อเฮ็ดขายได้เป็น การสร้างรายได้สร้างอาชีพเสริมไหมเฮานะส่วนใส่สาลเปาใส่ถั่วดำนองแมเปิลเฮดคลิปแง่ออกต่างห่างเดอ้อเพราะว่าอันนี้มันก็นยาวหลายแล้วฮะนะเพราะว่าแมเปิลเฮดแบบละเอียดให้เนาะอยากให้แบบเห็นทุกขั้นตอนอหลีเวลาจิเอามาก็จะนุ่มฟูแบบนี้เลยคือย่องไฟเลยทุกคนแซบเดอ้อแซบอหลี สูตรสระเปานี่ไม่เปิ้ลใสไว้สอนหนักเฮียนแล้วก็เอาไว้เฮ็ดให้ลูกกินเนาะแต่มื่อนี้มาแบ่งปันให้ทุกคนได้เอาไปเฮ็ดกินในครัวเฮือนไปสร้างรรยหับเฮ็ดซื้อเฮ็ดขายเนาะบอกทุกอย่างบอกเบิดเปลือกอิลีเนาะอยากให้ทุกคนเฮ็ดได้เฮ็ดเป็นสุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ ควบ,บาน,นาเราฟูสไตล์ Style, ทาง Facebook และ y o ยูทูใไฮเดร์เพื่อที่จะบอพาดคลิปใหม่ๆที่ไม่เปิ้ลลงหาขอบใจที่ติดตามและหับสม